ถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้พี่ๆเขาก็ขอตรวจเอกสาร ว่าฉีดยากันมาครบแล้วหรือยังนะคะ เด็กแก๊งเราฉีดครบหมดแล้ว เตรียมตัวเที่ยวได้ ไปคลิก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 ไปเลยไปเลยไปเลย มาครั้งที่แล้วยังไงนี่ไม่ได้เลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงน้ำไม่ได้เย็นมาก รอบนี้ยังพอได้อยู่ ฮะ วิ่งในน้ำนะครับพี่เป็ด เป็ดวิ่งในน้ำ
วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไป
ไปกันแล้วครับไป ตื่นมาแล้วนะครับ เด็กๆนอนหลับสบายไหมคะ สบายครับ
อยากอยู่เป็นปีๆเลยอะ
โอ้โห เหรอ ทำอะไรอยู่ครับโอ้โหดู
สระน้ำสนุกมากเลยครับ
ครับ แล้วประวันทำอะไรอยู่ครับ ประวันอยู่ไหนนะ ประวันอยู่ไหนครับเอ๊ะยกมือขึ้นรายงานตัวครับประวันรายงานตัวก่อนเลย
ผมชื่อเป็ดน้ำนะคะ
หนูชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไร พูดดังๆครับ ประวันมาเที่ยวเขาใหญ่ใช่ไหมครับ พูดดังๆแล้วประวันรู้ไหมครับว่าภูเขาภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรเมาส์อะไรนะลูก
ผมครับค่ะชื่อเล่นว่าเป็ดน้ำครับผมสามารถดำน้ำไปถึงพื้นได้เลยนะคะ ผมสามารถวิดพื้นในน้ำด้วยนะ นี่ไงครับ เห็นความใจของผมยัง โย นอนมีขา ยังไม่ถึงโกงก่อนก็นักเตะ
นี่ไงก็พลิกขาแล้วก็ทำมืออย่างนี้กวักน้ำกวักน้ำ โลโล
มา
โล
เขาจะต่อไปไหน
your boat the street
มามีเขาจะเป็นคนมีเขาพูดความจริง
ประวันทำ
พูดความจริงว่าใครถึงโกงก่อน
คนนั้นแพ้ โล โลโล
ก็พี่ไม่ชนะนะ ช่วย
เขาตัดสินไปแล้วเนาะ
ช่วยเหลือ
ฮะ Help me สิ
ช่วยเหลือ
Help me
ช่วยด้วย
พูดภาษาทางการสิลูก ปาวานมาถึงแล้วนะครับ PIROM CAFESireena พี่เป็ดบอกเพื่อนๆก่อน
เรามาอยู่ที่ PIROM CAFESireena ครับ
ว้าวไปหาขนมอร่อยๆกินกันดีกว่าไป ดู เฮ้เป็ดไปไหนคะ โอ้โหมีความสุขมาก
ลูก
เฮ้ยพี่ ดูสิข้างหลังเป็นอะไรเป็นเล็กใหญ่ๆเลยอ่ะ
พี่เป็ดเอาไหน
จิบกาแฟกันก่อนนะครับ ไป
ตะวัน เรามาเล่นเขาวงกตกันนะพี่เป็ดไปก่อนนะ
อ้าวขนมของเด็กๆมาแล้ว สั่งอะไรกันบ้าง
พี่ว่า
กินเลย เป็นเอาเค้กสตรอเบอรี่กับน้ำส้ม ดูสิ เป็นยังไงอันนี้เค้กสตรอเบอรี่ อันนี้เค้กผลไม้
ผมไม่อยากกินอันนี้ ของ
โอ้อันนี้อะไรนะ
ไม่
อันนี้เอสเปรสโซ่
ประวันอยากกินอันไหน
น่ากินมากเลยดูข้างบนดูนัวมากเลย
ไม่เอาทั้งหมดเลยเหรอ
นี่เลยน้ำส้มแล้วก็คาปูชิโน่ของเรา หวานน้อยและปกติ ลุยเด็กๆลุย เป็นไรเป็ดโหกินไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
วานหนูกินอันนี้ไม่ได้ลูกต้องกินน้ำส้ม
ลองกินฟองนมคาปูไปแล้วครับดูตี กินน้ำส้มค่ะลูกเด็กๆใช่สองมือนะเดี๋ยวหล่น
เดี๋ยวไว้ให้พี่เป็ดด้วยนะโอเคไหม
ครับแชร์นะลูกนะ กินเยอะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำนี่ให้พี่เป้ เดี๋ยว เราออกจาก PIROM Cafe แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
ได้ไหม อ้าวเออหลับไปเลยตอนนั้น แม่ไม่คุยด้วยละ
นี่ไงเอาหนูเอาข้างนั้นน่ะนอน
ดีไหมคะ พามาแฮมกับ แคนตาลูปว้าวกินน้ำไม่เยอะลูกพี่เป็ดกินน้ำน้อย สลัดไข่กุ้ง
เพื่อนพี่เขาจะไปอะไรนะเบนดี้กันฮุกลาย
พิซซ่าพาม่าแฮมนะคะ
มีค่ะแต่กินไม่ได้
สปาเกตตี้ซอสดำนะครับพี่เป็ดกิน โอ้โห โอ้โห ดูที่อยากกินเป็นยังไง
อร่อยไหมยกนิ้วก่อน
ไหนดูสิลูก
อือหือ
เอ๊ะไหนยี่ฟันให้คุณแม่ดูค่ะ ยี่ ไปตัดต่อ
ลงช่องอะไรนะ
ตียี่ฟันให้คุณแม่ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะ
เห็นฟัน
ประวันยี่ฟันขอดูฟันหน่อย ยิ้มยิ้มเอ๊
เปลี่ยนสีทัน
ฟันเปลี่ยนสีเลยอ่ะ โอ้พี่เป็ดนะคะ กินของคาวแล้วก็ต้องตามด้วยของหวานนะคะ
มันไม่ได้สี่ไงหมวยกับพี่เอ
เดี๋ยวเราจะไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะครับ ไป ขึ้นไปเลย เรามาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับแต่เนื่องจากว่าในโซนของสัตว์สตาฟเขาปิดปรับปรุง เราก็เลยเปลี่ยนแผนกันนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกัน ไปดูกันเลยครับ ไปดู น้ำตกกันนะครับแต่ข้างทางก็มีพี่กวาง
แต่พี่เป็ดไม่เอามือออกไปนะลูก
ขณะนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับได้ยินเสียงไหมครับว่าเรามาที่ไหน น้ำตก เหวสุวัตครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าน้ำตกเป็นยังไงคุณแม่ไม่ได้ดูมาประมาณ ไม่ได้มาน้ำตกมาเป็นแบบ20 ปีแล้วนะ จริง ไปเราไปดูกัน โอ้พี่เป็นมาไหนครับเนี่ย
น้ำเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อยลูก
เหวสุวัตน้ำตกเหวสุวัตโอ้โห น้ำแรงมากช่วงนี้ค่ะแบบโห แม่ไม่ได้มานานมากแล้วว่ะ น้ำแรงมากเลยครับ เป็นช่วงอันตรายนะครับแต่ว่าก็มาดูไว้ว่าเป็นยังไง โอ้เป็นน้ำกับปลาวาฬสู้มากเลย คุณแม่ยังกลัวเลยลูก อ่ะค่อยๆไปนะครับจับราวด้วยลูกเดี๋ยวค่อยไปล้างมือทีเดียว
มาที่ไหนครับ
มาถึงแล้วนะครับที่ไหนพี่เบิร์ดน้ำตกเหวสุวัต
ว้า
ในที่สุดเราก็เดินลงมาสำเร็จแล้วไม่ต้องไป
ว
adventure ที่ไหนเลย 2 in 1 โอ้ เขาอยากแปะน้ำที่น้ำตกนะครับ เย็นไหมลูก
โอ้ยเย็นอะ
เย็นน่ะ <laughs> ดูปลาวาฬนะครับปลาวาฬกลัวปลาวาฬเย็นปลาวาฬเย็น เรามาพักกันครึ่งทางก่อนนะครับ ขาขึ้นนี่ต้องใช้ความอดทนสูงมาก ใช่ไหมครับปลาวาฬ ครับ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไป ไปต่อกลับแล้วค่ะ เป็ดไหวไหม นั่งพักก่อนก็ได้นะระวังช้างนะลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้คนนี้ก็ลิง
เด็กๆมีคนได้ลิงมารอเต็มเลยอ่ะ
มีตำรวจบัตรตำรวจตรวจบัตร
เฮ้ยดูสิเต็มเลยอ่ะพี่เอชอบพี่ชนะ
ไหน
ดูลิงลิง โอ้ยมีพ่อแม่ลูกอยู่บนถนนด้วยอ่ะ
ดูดิอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
ดูโอ้ยดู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 
โอ้นั่งชมวิวกันน่ารักจริงๆเลย
นั่งชมวิว เมื่อกี้มายังไม่ตอนไปยังไม่เจอเลยตอนกลับเจอกันเต็มเลย โอ้ยดูนะครับข้างหน้านี้เป็นกวาง
ปล่อยเลยเรียบ ปล่อยลงมาแรงๆแล้วมันก็จะดีดขึ้นตัวขึ้นเลย
ดีดขึ้นไป
ลุงสปีดนะ
เดี๋ยวมันมีอีกรอบนึงไหม
ไม่มีนะ
เอ้ามันไม่บอกไม่กล่าวเลยวะ
ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายไม่ทันอันนี้เป็น ไอศครีมกะทิซันเดย์ ดูพี่เป็ด enjoy
พี่เป็ดมาแล้วลูกกล้วยแดงแดง